รับก,กวนโอยรับรู้จักโรงเรียนนี้ได้ยังไงครับรู้จักจากเพจเชอร์บัวยูโรมายาค่ะชอบน้องเขาติดตามน้องเขารู้เขาน่ารักมากแกเลยรู้จักโรงเรียนนี้จากเชอร์บัวยูโรมายาค่ะตอนรับส่มีปัญหาอะไรบ้างครับปัญหาของล็อกกี้คือแต่ก่อนนะเขาอยู่บ้านนอกไม่ค่อยได้เจอสั พอมาอยู่ที่นี่เขาตื่นเต้นนะคะก็เลยเจอตัวอื่นไม่ได้เลยวีนตลอดในนี้นั้นรู้จักหมดเลยไอ้คิวินเนีย่ยปัญหาดับหลังจารฝึกเป็นยังไงบ้างครับก็ดำรงชีวิตได้สงบสุขปกติมากค่ะน้องอนะ่ะมีสมาธิมากเชื่อฟังมีนตะก่อนแตกต่างจากตะก่อนมากเลยค่ะเล่นกับตัวอื่นได้ปกติดับกวนโอย